มื้อนี้เด้อปูเด้อลูกสิมาจุดธูปขอโชคขอลาภสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยขนมไทยที่สิออกวันที่สิบหกนี่ลูกขอเป็นของขวัญส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ปีมะเส็งขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคมีลาภและลูกขอเป็นสะพานบุญเพื่อช่วยเหลือคนที่เขาลำบากยากจนต่อไปบ่ว่าไผสิเห็นคลิปนี้ ตอนนี้ก็ดีหรือว่าตอนย้อนหลังก็ดีก็ขอให้เขามีโชคมีลาภกับเราเด้อปู่เด้อรวมถึงองค์ปู่ศรีสุทโธนำแล้วก็แม่ย่านำขอให้ <coughs> คนที่เขามาดูเขาได้มีโชคมีลาภเด้อแล้วขอให้เฮงแบบนี้ตลอดไป แม่เอาไปตัดเอาเองเด้อ <coughs> สวัสดีแม่เรยาด้วย สวัสดีแม่แม่พี่ทุกคนเด้อ หกหกศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าอุ้ยเลขงามเลขสวย เลขสวยครับ เดี๋ยวขอดูสถิติก่อนนะว่า สวยแม่ สวยมากเลขธูปอ่ะ เดือนงวดของ วันที่สิบหก ธันวาย้อนหลังสิบงวดนะครับที่เว็บเอ็มไทยเขา จัดทำขึ้นมานะ ผมว่าเลขเลขนี้นะถ้าถ้าถามว่าจะมาบนมาล่างนะ เลขนี้มีโอกาสมาล่างนะครับเพราะว่าที่ผมให้ ที่ผมวิเคราะห์ให้ไปวันนี้ผมจะวิเคราะห์เด่นบนให้ที่ผมวิเคราะห์เด่นล่างไป นี่ครับโอ้ยไม่ใช่ เพราะล่างมันมีศูนย์ห้า เนี่ย ชุดล่างเห็นไหม เนี่ยศูนย์ห้าเนี่ย ถ้า เลขธูปนะ แต่สามตัวสวย แต่ถ้า <coughs> ถ้าบนจะเด่นหก แต่ถ้าศูนย์จะเด่นล่างแม่ก็พิจารณาเอาแสดงว่าเลขธูปดอกเนี้ยน่าจะอยู่น่า เลขธูปดอกนี้อาจจะแตกสองตัวก็ได้ แต่อยากให้แตกสามมากเลขสวยมากเลย เนี่ยเห็นไหมศูนย์ห้าอยู่นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นศูนย์เก้าแต่ว่าเลขธูปมันเป็นศูนย์หก ใครจะเอา เล่นศูนย์หกเล่นศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เก้าด้วยก็ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเลขเด่นบนให้ เด่นบนก็จะเด่นบนก็จะมีสอง มี เจ็ดแล้วก็มีหก มันก็คือเลขชุดนี้เลยครับ เด่นบนจะเลขจะเป็นเลขตัวนี้ ธูปจะแตกไหมเนาะเรามาลุ้นกัน เมื่อวานนี้นั่งคุยแม่ๆกับหนุ่นนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่ใกล้ย่า แล้วธูปแตกครับดูตอนนี้นะครับ หรือว่าดูย้อนหลังก็ดีนะ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ดีกว่าขอพรปู่เด้อแบตผมสิเบิดแล้ว ลมเย็นครับวันนี้ ดูอากาศแบบ แล้ว ให้จับลูกปิงปองไหมโอ้ยแบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว จับปิงปองบ่ แบตผมสิเบิดแล้วเด้อ เครื่องโปเมื่อวานนี้ก็จุดธูปแตกไง แล้วดูเอาเองนะผมว่างวดนี้ ห้าไม่มี ห้าห้าห้าล้มไปแล้วแม่ สงสัยปู่อยากให้จับปิงปองด้วยนี่ แม่เบิ้งแม่เบิ้งแม่เบิ้งเอาไหมเบิ้งเข้าไปซูมเข้าไป ธูปล่มไปแล้วครับเห็นบ่ ธูปล้มไปแล้วนะธูปแตกไปแล้วเอาแม่แม่แคปไว้ แคปไว้ธูปแตกไปธูปหล่นไปแล้ว แล้วเหลือเลขแต่เลขเหลือแต่เลขอะไรนะดูดีๆ มันไม่ซูมครับแป๊บนึงเด้อ เห็นบ่เห็นบ่ คือเป็นแนวนี้นะเลขหาหางขีดไปเลย หาบ่มาวะงวดนี้นะ ปูปู่ให้เห็นแต่ศูนย์นะ ทำไมมีศูนย์นะครับ หยอกปีหน้าเลยเด้อขอให้เขาได้แบบว่ามีเงินหลายๆเด้อปู่เด้อมีเงินหลายๆแบบว่ากลับบ้านไปแบบว่าเอาไปฝากยงฝากยายเอาไปซื้อเอาไป ซื้อคงซื้อของฝากคนที่บ้านเด้อ เวลาพูดไวชอบจำเนื้อแบบติดตลอดเลยเวลาท่องไวอ้าวเรามาลุ้นกันนะครับ ปิงปองนี่ผมก็ไม่ได้มาจับหน้าไลฟ์สดนานแล้วปกตินะว่าจะไลฟ์ตอนเย็นๆแต่ว่าเย็นๆผมไม่อยู่แล้วผมจะ ผมจะกลับคอนโด เพราะว่ากลางวันก็ร้อนตรงเนี้ยร้อนมากแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะร้อนนะครับอ่ะเรามาดูกันนะปู่วัน งวดเนี้ยลูกเลยถามว่าลูกชอบตัวไหนนะ รอบเนี้ยลูกชอบเจ็ด เออ ลูกชอบเจ็ดกับเก้านี่แหละ หน่วยแรกเป็นเลขแปดครับเอาแคปไว้แคปไว้ เป็นเลข เลขแบบ เพิ่นไห้มาจังซี่แหมผมก็บ่ฮู้เด้อเป็นอันนี้เป็นแบบว่าแล้วแต่ชอบใครชอบมันอันนี้สี่เดโป สิบแปด เลขศูนย์ เลขศูนย์มาสงสัยงวดนี้นะอ่ะ เลขศูนย์ เฮียน่ะเลขมันเฮียแล้วเลขมัน แม่นครับสิกลับ เพราะว่ามาหลายมือแล้วมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วครับศูนย์ห้าใช่ไหมแต่เลขตัวที่มันชัดที่สุดอะคือศูนย์เหมือนเมื่อวานเนี้ย เลขธูปม้วนกลมดิกเลยเป็นเลขศูนย์แล้วเมื่อกี้จับปิงปองก็ได้แปด ศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ ผมว่ารอบนี้รัฐบาลมีสิทธิ์ที่มีศูนย์เพราะว่า เมื่อกี้ผมให้ดู